กล้องพี่ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมองกล้องด้วยหนึ่งสอง
นี่ครับเนื้อตัวของทั้งคู่ครับ
เออไปวิ่งกันเลยว่าไงมาห้าสี่สามสองสวัสดีครับต้องบอกว่าวันนี้นี่ ถือว่าเป็นเจ้าบ้านด้วยกันทั้งคู่แหละ มาต่อยในถิ่นใต้ทั้งคู่ เราไปที่คนแพ้ไฟต์ที่แล้วกันก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาเภาแก้ว สิงห์มาวิน
ครับ
ทำไมลดน้ำหนักเก่งจังอะวันนี้
ก็ผม
ปล่อยมา
ไม่ ไม่ได้ปล่อยมาก็ลดเยอะเหมือนกัน
ก็ ปกติอยู่แล้ว
ครับ
สองปอนด์
เห็นวิ่งเห็นวิ่งแป๊บเดียวเลย บรรยากาศ
เออ
ก็ครึ้มๆด้วย แต่ว่า
ร่างกายดีด้วย
เออ ร่างกายดีเนี่ยเนื้อตัวดีเลย สองปอนด์ลดสบายสบายๆตอนแรกมีคนกังวลว่ากระบอกแก้วจะลดเยอะหรือเปล่า
ครับ
ก็สบายสบายๆทีเดียวเลยทำให้เห็นเลยว่าสองปอนด์สบาย
สบายครับ ไม่มีปัญหาครับ
ยังไงบ้างไฟต์นี้ได้ข่าวว่าช่วงท้ายไป TDM มาเนาะ
ใช่ครับ ไปปล้ำอยู่ที่นู่นครับ
มีใครมูบ้างคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีเพชรธงชัยที่ชนะไปเมื่อคืนครับ ไฟไฟท์
เออชนะเมื่อคืนไปแล้วใส่ไฟแล้วก็ฝรั่ง
ครับแล้วก็ฝรั่งในค่ายตัวใหญ่ ๆ 2-3 คน
อืม ถือว่าไปเอาพละกำลังแล้วก็ไปแก้เกมที่เราแพ้เขามาด้วย
ครับ
อ่ะวันนี้เจอเฟอร์รี่ภาคสามก็ถือว่ารู้กลิ่นเนื้อตัวแล้วแหละ
ครับ
ยังไงบ้างเจอรุ่นพี่อย่างเฟอร์รารี่
ก็เหมือนเดิมครับ
ไฟต์ที่แล้วรูปเกมเป็นยังไงครับ
ก็ไปพลาดปลายยก 4 นิดหนึ่งครับ
เออไปโดนไปยกสี่แล้วก็มันเลยไหลไปฝั่งนู้นเลย
ครับแล้วก็
แล้ววันนี้จะมีลูกไหนที่ให้ดูว่าตัวเองจะได้เปรียบก่อนจบยกสี่หรือว่าจะชิงความได้เปรียบก่อนเนาะ
ก็ไม่แน่นอนครับ ไปดูบนเวทีครับ
เออก็ต้องดูยกต่อยกนะ เพราะว่าเจอกันมามันเบียดกันตลอดอะ
ครับ ครับ
แล้วหลักๆเลยก็ยังเหมือนเดิมครับ เข่าเข่าใน
เข่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมตามสไตล์ขุนเข่าวัวชนนะ
น้องหนักใจอาวุธอะไรของเฟอร์รารี่ไหมคิดว่า
ก็ตอนนี้ก็ไม่แล้วครับ
น้องอยากบอกอะไรเขาบ้างเวลาชกบนเวที
ก็ไม่อยากบอกเลยครับ
เดินหน่อย
ก็พี่ก็ตั้งสู้ตั้งรับเหมือนกันครับ
อืม
อ๋อครับ
เรามาจากจังหวัดไหนน้อง
ก็พัทลุงครับ
พัทลุงก็ตามฉายาเลยขุนเข่าพัทลุงฝากแฟนคลับพัทลุงที่จะมาเชียร์วันนี้หน่อย
ก็วันนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อืม เดี๋ยวเราไปดูอีกคนนึงคว้าชัยมาครั้งที่แล้วแล้วเพิ่งรับรางวัลนักมวยพระราชทานมาของผู้สมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยมา
นะครับ ครับ
อ่ะเฟอร์รารี่
ครับ
ได้ข่าวว่าเรามาใต้นี่สดเหลือเกิน
ครับผม
แพ้แค่ครั้งเดียวแพ้ใครจำได้ไหม
ใช่ครับ แพ้เจนณรงค์ ต่อทักษิณครับ
เจนรงค์ตอทักษิณหรือประจักษ์เทพ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เจนรงค์ก็สดเหมือนกัน
ครับ
อ่ะน้องอันนี้ตะเภาแก้วภาคสามได้ข่าวว่าเราจะสู้ทุกลูกของตะเภาแก้วเลย
ใช่ครับ แล้วก็มันจะไม่ถอยเยอะเลย ออกข้างแล้วก็แบบตั้งสู้ด้วยครับ
เออไม่ถอยเยอะแล้วไปนี้ ได้ข่าวว่าอยากจะเป็นเป็นมวยเดินบ้าง
ครับ
ไฟต์ที่แล้วชนะลูกไหนน้องที่เราไปต่อยกับเขาวันนั้น
ก็ลูกปลายยก 4 ครับ ลูกจ๋าแจ้ง
จะแจ้งกว่า แล้วก็มีวันนั้นเรามีแข้งด้วย
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้มาที่สตูลเคยมาสักครั้งไหมสตูลเนี่ย
นานแล้วครับ
นานแล้ว
ครับ
อ่าก็ถือว่าเคยมาแล้วแหละนานแล้ว
ครับ ครับ
ฝากแฟนคลับแล้วหน่อยค่ายมวยแฟร์เท็กซ์แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์หน่อย
ฝากค่าย Fairtex นะครับ ก็วันนี้ก็ซ้อมมาเต็มที่ครับ ก็จะต่อยออกมาให้ดีที่สุดครับ และฝากชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ไฟต์นี้ทำน้ำหนักเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเอ็ดอะ
ประมาณ 4-5 โลครับ
สี่ห้าโล
ครับ
เป็นปัญหาไหมฝนตกตกอากาศครึ้มๆแบบนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ครับ
อือฮึ
หลักๆเลยที่เราจะเตรียมอาวุธมาสู้กับตะเภาแก้วครับ
ก็เตะเนี่ยครับ แล้วก็มีหมัดเสริมครับ
อืมมี
อืม
ครับ
มาเสริม
เห็นแฟนๆบอกว่าครั้งนี้เราถอยเยอะไปครับ เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมก็
ไปนี้
พยายามปรับตัวเองนะครับ ก็ไม่ไม่อยากถอยมากเหมือนกัน
อ่า
อื
ผมจะ
ม
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่น้อง
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้า
ครับ
เปิดเอาแก้น้ำหนักเปิดเท่าไหร่
แล้วปล่อยเท่าไหร่
ก็ได้เลี่ยนแปดสิบเก้า
เออก็
แปด
แปดสิบเก้า
โอ้สิบเก้านิดๆครับ
เก้าเหมือนกัน เหมือนกันอ่ะเบอร์รี่ฝากแฟนคลับสุราษฎร์แล้วก็แฟนคลับที่รอเชียร์เราอยู่
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะคว้าชัยชนะกับสุราษฎร์ให้ได้ครับ
อ่านี่ครับดูลึกแต่ใจทั้งคู่ครับน้ำหนักปล่อยๆพอๆกันเลยครับ
อืมเนี่ยเนื้อครับผม
เหมือนกันเจอกันครั้งที่สามอ่ะขอการมวยหน่อย
เนี่ยเนื้อตัวของทั้งคู่ครับ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินกับเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ครับ
ภาคสามจะออกที่ใครเดี๋ยวรอดูครับ
ภาคสามวันนี้ที่จังหวัดสตูลครับรอติดตามครับ
ขอบคุณมากเนาะ